สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับเอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะสายบนครับสายบนครับอาจารย์เขาใหญ่ครับผมอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับพี่น้องเนาะครับคลิปก้อนหน้านี้เพิ่นกะนำเสนอแนวทางตัวเลขคือเลขมาครบบนครับครับบอนอกรอบกับอาจารย์ก็คือเพิ่นสิมีเลขชุดครับพี่น้องเนาะสิบห้าชุดบนครับว่าหันเพิ่น อ่าเลือกผิดสูตรได้ครับผมมันจะมีสองสูตรครับพี่น้องเนาะครับเสียดายครับถ้าอีกสูตรหนึ่งเนี่ยเขาครับพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวได้ยินข่าวว่าเพิ่นจะเอาสูตรที่เขาว่าหันเอามาให้พี่น้องจี้เบิ้งนะครับผมครับสิบหกคู่หรือว่าสิบห้าคู่บนอย่างเดียวครับพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวไปรับชมรับฟังน้ำกันครับเอาเลขดับมาตัดเอาครับพี่น้องเนาะเลขชุดนี้ครับเดี๋ยวก็มาเชียร์สิผ้าเห็ดครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์เซียนเขาใหญ่ก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเนาะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์เซียนเขาใหญ่กันเลยครับ อาจารย์ครับก็มาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผม
ครับสวัสดีครับก้าวมาเชียร์ครับและ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามครับ
ครับมื้อนี้เขากาได้เนาะอาจารย์ครับผม
เข้าตอนเย็นครับผมเข้าตอนเย็น
เข้าเย็นครับอากาศเป็นไงครับผมร้อนบ่ครับฟัง
ครับ ร้อนอยู่นะ
ร้อนอยู่เนาะครับผม
ก็แดดก็ไม่แรงแต่ร้อนมันไม่มีฝนแล้ว
ครับ อืม ฝนไม่มาหนาวก็ยังไม่มีครับผม
ครับ
อัน
ก่อนอื่นก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ก่อนเนาะสิบห้าชุดงวดที่ผ่านมา
ครับ คือว่าอาจารย์เอามาผิดสูตรผิดอันชุด
เอาคนละเจ้ามาเลขมีที่มาละเห็นเจ้าเห็นมันเข้ามาสามงวดแล้วนึกว่ามันจะเข้าซ้อนอีกโอ้โหมันทำเราเป็นเรื่องเลย
อ๋อ ครับแต่ว่าที่จะ
ก็เลยทำให้ เอฟ ซี ไม่สมหวัง
ที่จะลงนี่สิเอาเป็นเอาชุดที่เขาว่าหันบ้างครับผมชุดมีมีสาย
เอาชุดที่เข้าเจ็ดแปดนั่นแหละครับผมสิบหกมันมีเก้าหกหกเก้าด้วยไง
โอ้อาจารย์ไปเอาอีกชุดหนึ่งมา
อืมแล้วทีนี้เอาเจ้านี้ประจำเลย
ครับ
ตัวเลขจะดีกว่ากัน
ครับผม
ครับตัวเลขเขาจะชัวร์กว่ากัน
ครับเอามาลองเบิ่งครับผม
สิบหกชุด เน้น เอาบนอย่างเดียวเลยไม่ต้องไปล่างเลย
ครับ
ชุดนี้ก็มาบนมีเลขอยู่สามสี่ห้าหกเนี่ยมาได้ตัวเดียว
อันนี้เลขเด่นป่ะครับผม
ครับเลขเด่นเขา
สามสี่ห้า
ครับผมเลขเด่นเขานี่แหละสามสี่ห้าหก
ครับผม
ปกติจะมาตัวเดียวนะ
ครับ
แต่ก็เป็นบางงวดอะ แต่ต้องสี่ตัวนี้ต้องมีแน่นอนในรางวัลที่หนึ่ง
ครับผม
ครับ ชุดสองตัวมี มีสามสองสามสี่
สามสองสามสี่
สามหกสามแปด
สามหกสามแปด
สี่หนึ่งสี่สาม
สี่หนึ่งสี่สาม
สี่ห้าสี่เจ็ด
สี่ห้าสี่เจ็ด
ห้าสองห้าสี่
ห้าสองห้าสี่
ห้าหกห้าแปด
ห้าหกห้าแปด
หกหนึ่งหกสาม
หกหนึ่งหกสาม
หกห้าหกเจ็ด
หกห้าหกเจ็ดครับ
ส่วนเลขแต้มรวมสองตัวบน หนึ่งสองสามห้าแปด
เลขแต้มหนึ่งสองสามห้าแปดแต้มสองตัว
ครับ ครับงวดที่ผ่านมา ผิดไปสูตรหนึ่งแต้มเลยผิด
ครับผม
ส่วนมากผมจะลงทุนแบบนี้แหละก็มาเชียร์สิบหกชุดนี่แหละ
ครับ
ยังไงมันก็ได้กำไรไง
ตอนนี้อาจารย์เล่นหมดทุกตัวเลยบ่นี่
ทุกตัวเลยแหละ
ครับครับ
มันจะมีหนักมีเบา
เดี๋ยวจะลองเอาไปเลขดับบนมาตัดเบิ้งด้วยอาจารย์ครับผม
อ่าตัดได้
ครับ
ตัดออกได้เลยแหละเนี่ย
ก็เอาเลขแต้มมาตัดนะครับ
อ่าเลขแต้มมาตัดถ้าถ้าเอาแต้มผมไปตัดนะมัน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 เหลืออยู่แปดชุดเนี่ยชุดเนี่ย
อ๋อ
เออหนึ่งสองสามห้าแปดเนี่ยไปตัดออกมันจะเหลือแค่แปดชุด
ครับผม
แปดชุดถ้าเอาเลขดับสิบหน่วยผมไปใส่อีกห้ากับเก้าเนี่ยยังไงก็ไม่มาสิบหน่วยแน่ มันก็จะเหลืออยู่กี่ชุด
ห้ากับเก้าดับของอาจารย์ใช่ป่ะล่ะครับผม
ใช่ใช่ใช่
ก็จะลดลงไปอีก
มันน่าจะเหลือ เออมันเหลืออยู่ไม่กี่ชุดหรอก
ครับ เอาลองมาเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องครับ
ครับ
สิบ่ได้ขีด
เออ ถ้าถ้าถ้า
ขา
เอฟ ซี ได้เลขเด่นจากไหนมาก็ช่างเอามาดึงในชุดนี้เลยยังไงก็ถูกแน่นอน
บนครับผม
ครับบนอย่างเดียวเลย
ไปเลยครับพี่น้องเนาะมีเด่นบนมาแม่นๆมาดึงออกเลยครับ
ครับเมื่อก่อนที่มันดังๆพศสี่สิบห้า สี่สิบหก ยี่สิบชุดผมเล่นหมดเลยนะ
ครับ
มันเป็นล็อกสำเร็จ
อืม
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินก่อนได้เลยอ่ะ
นี่ครับผม
ครับ
ถ้ามีทุนก็จัดไปครับพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวคิด ถ้ามีทุนจัดไปได้เลยเนี่ยสบายยังไงก็เราก็ได้กำไรไง
กลับไปนำจักหน่อย ครับ
ครับเดี๋ยวคลิปหน้าสั่งก๋วยเตี๋ยว
สั่งก๋วยเตี๋ยวครับผม
งวดที่ผ่านมา เอ่องวดที่ผ่านมามีสี่สูตรนะเหมือนกันสามสูตร ไม่เหมือนกันสูตรหนึ่ง งวดนี้ก็เหมือนกันสามสูตรไม่เหมือนกันสูตรหนึ่ง
ครับ
งวดที่ผ่านมาเนี่ยขี้เลขขี้หมดเลขขี้หมดสามสูตรเลยแล้วก็มีเลขคู่อยู่สูตรเดียว
ครับ
อ่างวดนี้ก็เหมือนกันมา
เดี๋ยวค่อยมา
รับรองถึงปีใหม่นี่มีทีเด็ดแน่หลักสิบในคู่ขี้
ครับผม นี่นะครับ
ครับ
เอา แนวทางตัวเลขครับผม เป็นเลขชุดนี้ได้ตังค์แน่นอนครับพี่น้องเนาะลงทุนเดี๋ยวก็มาเชียร์จิตภาพพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ตัดครับผม
ครับส่วนสูตรหลักหน่วยก็สูตรที่ผมให้ก้าวมาเชียร์ไปนะงวดที่ผ่านมามันผิดงวดนี้ไม่น่าผิดนะดูแล้ว
ครับ
หลักหน่วยได้เจ็ดศูนย์สามหนึ่งวันนี้
เจ็ดศูนย์สาม
ครับ
โอเคครับผมหน่วยบนเจ็ดศูนย์สาม
ครับ ผมคิดว่าเข้า
ครับ
เดี๋ยวเฉลยให้คลิปหน้าคู่หรือขี้หลักสิบหลักหน่วย
ครับผม ได้อาจารย์ครับผม
ครับ
เอาเก่ามาเชียร์กับสิรบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผม ครับ
ครับผม
ขอบพระคุณอาจารย์ครับผมสิรบกวนอาจารย์เวลาพักผ่อนสำนีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมอาจารย์เพิ่นออกกะมาครับพี่น้องเนาะเพิ่นกับคำนวณตัวเลข ทั้งคืนแล้วครับผมครับเพิ่นสิวิเคราะห์ตัวเลขจังใดก็ เป็นกำลังแรงใจให้กันครับพี่น้องเนาะบ่ว่าเซียนหรือว่า เอฟ ซี ครับผมบ่ว่าจะเป็นกองมาเชียร์ให้กันครับสู้กันต่อครับพี่น้อง งวดนี้เด่นบน มาหนึ่งตัวได้ครับผมในในชุดนี้ของเพิ่นครับผมสาม สี่ ห้า หก ชุดอ่าชุดเลขสิบหกชุดครับผมก็มี สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปด หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก เจ็ดครับ เลขแต้มก็คือหนึ่ง สอง สาม ห้า แปดครับผมแต้มร่วมสองตัวบนครับเลขสิบหกคู่นี้เดี๋ยวเกามาเชียร์จิพาพี่น้องที่ตัดอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับ เลขหลักหน่วยบนครับผมเจ็ดศูนย์สามเด้อครับพี่น้องเจ็ดศูนย์สามครับ ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับในวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ